น้ำก็บ่มีครับ สิดำนา เบิ่งเอาเด้อครับ แห้งแล้งเลย ไฮ่ตะกร้าก็เบิ่งแหน่ เบิ่งนะครับ แข็งกระแดงแข็งๆนะครับ เบิ่งแหน่ ฝนบ่ตกแล้วครับ ไทอื่นเขาแล้วเบิดแล้ว มีแต่ไฮ่ส่ำสนามฟุตบอลครับ เบิ่ง ก็ยังบ่เอา ไฮ่นี่ยังบ่ได้ไถให้เอื้อยแกอยู่ครับ ข้างล่าง หัว นะครับ ไฮ่นี่ส่ำสนามหลวงแล้วครับ นี่แห้งแล้วครับ บ่มีน้ำ บ่รู้ว่าจักสิดำจั่งใด สักหลุงเอาก็บ่รู้ครับเนี่ย หัว อันนี้บ่แม่นหญ้ามันรกนะครับ ปลูก ขี้คร้านถางครับ บรรยากาศที่นาครับ อากาศสวยๆ ตัวนี้ย่านกล้าบ่พอครับ ตัวนี้ตกเผื่อไว้ น้ำก็บ่มีอีกครับ แถวข้างล่างเบิ่งเอาครับ ไถฮุดไว้ แถวพุ้นครับ ไฮ่นี่ว่าสิสักหลุงตำเอาครับเนี่ย เริ่มกำลังไถได้ไฮ่หนึ่งครับเนี่ย แถวนั้นไถฮุดไว้เบิดแล้วครับ โอ้ ถึงต้นมักสีดายาวฮอดพุ้นครับ ที่ไถฮุดไว้ยาวมาพุ้นครับ ฮอดพุ้นครับ ทางพี้ยาวมาพี้ครับ ยาวมาพี้ครับ ขึ้นข้างบนหม่องงัวครับ ยาวอ้อมอ้อมมานี่ครับ อันนี้เริ่มจะไถ จะไถไฮ่น้อยข้างล่างนี่ก่อนครับ ประมาณ กะคร่าวๆ บ่ยี่สิบห้าหรือสามสิบไร่นะครับ บ่รู้ว่าจักสิไถเฮ็ดไหวบ่ครับเนี่ย ผมสิลองสู้ลองเบิ่งครับ ไฮ่นี่มานี่ครับ ยาวไปฮอดพุ้นครับ มาถึงนี่ครับ ขึ้นมานี่ ฮอดตีนเถียง มีแต่ไฮ่บิ๊กๆครับ มาไฮ่นี่นะครับ นี่ครับ ยังบ่เบิดเด้อครับ อืม ย่างก็เมื่อยแล้วครับ ผมจะดำเม็ดคูณเม็ดครับ ให้น้ำมันไหล รู้ว่าสิดำได้บ่ จะไถอีก ให้นี่พร้อมครับเนี่ย ให้นี่ก็ไถหดไว้แล้ว ให้ตีนทางอีกครับผู้ให้พุ่นกับแม่นครับผู้ ยาวไปฮอดผู้ มานี่ นี่ก็ยาวแล้ว ค่าข้าวๆยี่สิบห้าหรือสามสิบไร่นะครับ ก็ ตกสามตะกร้าครับ ตะกร้าตกสามตะกร้า ก็ให้นี่อีกให้นี่อยู่โนน เมื่อยแล้วก็ ต้องถึงนะสวนยาง ให้ตกแล้วก็ต้องพุ่นเถียง สระมีสามสระ นู่น หมองงัวไหลมาพุ่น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  ข้างล่างรูปข้างล่างมาพี่พี่พี่ ให้ตีนทาง จบ